เอาล่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่องไม่เลือกจานกินยากจนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม 3 2 1 เทคครับผม โอเค สวัสดีครับผม เราอยู่ในช่วง ไม่เลือกจานกินยากจนนะครับผม โอเค วันนี้เนี่ยผมได้ทำการปลูกแตงโมต้นหนึ่งมานะครับผม ซึ่งแตงโมต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ แตงโมเป็นต้นเด้อเหรอ แตงโมต้นนี้นะครับผม ออกลูกงอกงามมากเลยนะครับผม ออกลูกแล้วก็ตกลงมาให้เรากินข้างบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปขโมยแตงโมข้างบ้านกันด้วยนะครับ แตงโมที่ตกออกมาจากข้างบ้าน อีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้โห ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมที่มันตกลงมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมกล่องมาก่อนนะครับผม โอเค พอเราเตรียมกล่องมากันแล้วนะครับผม เราก็สามารถเก็บแตงโม เดี๋ยวผมจะเก็บไปแค่ลูกเดียวพอนะครับ เดี๋ยวแม่ด่านะครับผม โอเค เราเก็บมาเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไป ที่โต๊ะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไปกินแตงโมกันใน แตงโมกันนะครับผม โอเค ไปกันเลย ไป เตะไปเลย เตะไป โอ้ย เดี๋ยวกล้องโดน กล้องหันมาทางนี้ อันล็อกเรียบร้อย กล้องหันมาทางนี้เร็ว โอเค กล้องมาทำตามคำสั่งผมนะครับผม โอเค พอเราได้เอ้ยเฮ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 ้ย พอเราได้ พอเราได้อันนี้มาแล้วนะครับผมเราก็ทำการ teleport โต๊ะมานะครับผมจากข้างบ้านนะครับผม โอเคครับผม อยู่ไหนวะโต๊ะ นี่ครับผม นี่คือโต๊ะของเรานะครับผม โอเค เราจะไว้มาผ่าแตงโมกันนะครับผม โอเคเราขอ fix โต๊ะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ พอเรา fix โต๊ะเสร็จแล้วนะครับผม โอเค เราก็ทำการสร้าง ดาบ ไม่ใช่ดาบดิมีดนะครับผม ซึ่งมีดเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทำไมเก็บไปได้ นะครับผม เดี๋ยว <laughs> มีดทำไมแปลกๆ โอเคเดี๋ยวผมสับแตงโมก่อนนะครับผม แตกเลย ไม่ต้องกิน และไม่ต้องอยู่ ผมยังรอดอยู่ เดี๋ยวผมไปเก็บแตงโมต่อนะครับผม เดี๋ยว เอาติดในกล่อง ออกไม่ได้ด้วย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ข้างในนี่มีแตงโมด้วย แตงโมลูกเล็กเหรอเนี่ย วางไว้ตรงนี้ นี่มันไม่รู้จริงเหรอวะ ว่ามันเหยียบศพฉันอยู่เนี่ย ทีนี้ก็เอามีดมา มีด มันมีดแปลกๆป่ะ สับ สับทำไมสับไม่ได้เนี่ย มือนี่ออกมันจะได้สับได้ เอา สับดิ เฮ้ย มือ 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 สับ เออ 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 สับ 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 น่ากินมากเลย อ้าว มันหายไปแล้ว อ้าว อยู่ไหนวะเนี่ย ฉันไม่อยู่แล้ว อ้าว ซวยแล้ว เอาเฮ้ย ใครขโมยแตงโมฉันไปเนี่ย แกใช่ไหมแก แกถ่ายวิดีโอแล้วแกก็ขโมยแตงโมฉันไปใช่ไหม นี่แน่ ยังไม่ถึงขีดสุด นี่ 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 ยังไม่ถึงขีดสุดใช่ไหม นี่ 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 ไม่เหลือเศษซากเลย กินขี้หมาไม่หยุดขี้แมว กินขี้แมวไม่หยุดขี้หมา กินหมา กินแมว กินแล้วกินไก่ กินก้งกินเก่ง ไก่กินกึ่งกินกินกินกันกิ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 น กินจนอ้วนแล้วก็ไปทำงาน ไปทำงานแล้วคุณครูก็ด่าเอา